คลองโอ่งอ่างเป็นพื้นที่กลางกรุงเลยค่ะ เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และที่สำคัญที่เราเห็นได้ชัดคือวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันเป็นอย่างดีนะคะ หลายๆวัฒนธรรมรวมกัน multiculture ในแง่ของผู้คน ในแง่ของศิลปะ และก็ในแง่ของการค้าค่ะ ที่น่ารักมากๆเลยก็คือชุมชนโบราณนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ริมคลอง กำแพงเก่าที่ถูกตกแต่ง ด้วยความงดงามนะคะ ตอนนี้ยิ่งนำศิลปินที่ทันสมัยที่ทำ street art มานะคะ จนกระทั่ง street art เนี้ยมีชื่อเสียงมากๆเลย เลียบทั้งสองฝั่งคลองนี้นะคะ street art เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะเล่าเรื่องถึงวัฒนธรรมต่างๆ วิถีชีวิตผู้คนและการสื่อความหมายที่น่าสนใจนะคะ ถ้าดูให้ดีๆที่รูปนั้นเนี่ยก็จะมี คิว อาร์ code นะคะว่า เล่าเรื่องว่าแต่ละภาพนั้นเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าจะเป็นภาพที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติทั้งในอดีตและปัจจุบันของคลองโอ่งอ่างและชุมชนคลองโอ่งอ่างทั้งสิ้น ภาพเหล่านี้นอกจากจะมีคุณค่าและมีความหมายแล้วเนี่ยค่ะ ยังแฝงไปด้วยความงามอย่างลงตัวค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Doctor Tulaya Community นะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวคลองโอ่งอ่างกันนะคะ เราอยู่ที่หน้าภาพของคุณอเล็กซ์เฟสค่ะ กราฟฟิตี้ชื่อดังนะคะ ชื่อภาพ Blooming Jar นะคะ Blooming Jar เป็นภาพที่บ่งบอกประวัติของคลองโอ่งอ่าง ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการผลิตเครื่องปั้นดินเผามากนะคะ จึงเรียกว่าคลองโอ่งอ่าง แล้วภาพ Blooming Jar เนี่ยก็เป็นดอกไม้ที่อยู่บนดินเผาบ่งบอกถึงให้สิ่งที่ดีๆ ให้การเริ่มต้นใหม่กับสถานที่นี้นะคะ คุณอเล็กซ์เฟสก็มีความลุ่มลึกในการวาดกราฟฟิตี้หรือ street art อันนี้มากนะคะ คลองโอ่งอ่างเนี่ยเป็นคลองรอบกรุงนะคะ ที่ต่อจากคลองบางลำพูนะคะ อยู่ตำแหน่งสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะคะ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยจะออกไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เป็นเส้นแบ่งระหว่างเขตสัมพันธวงศ์กับเขตพระนครค่ะนะคะ ในขณะนี้ที่มาเวลาเนี้ยก็จะมีการ ขายของนะคะ มาในช่วงเย็น สี่โมงเย็นนะคะ ลัดเลาะจากสะพานดำรงสถิตมาจากถนนเจริญกรุงสองข้างเนี่ยค่ะ จะประกอบด้วย street art นะคะ ซึ่งวาดโดยกราฟฟิตี้ที่มีชื่อเสียงนะคะ นอกจากนั้นนะคะที่คลองเนี่ยก็จะมีการให้ขับเรือเล่นนะคะชมสองข้างฝั่งคลองอย่างสวยงามและกลางคืนก็มีการเปิดไฟอย่างสวยงามนะคะการเดินทางมาที่นี่ง่ายๆมากเลยค่ะถ้านั่ง เอ็ม อาร์ ที มาก็ขึ้นมาที่สามยอดนะคะแล้วจาก เอ็ม อาร์ ที สามยอดก็เดินมานิดเดียวเลยนะคะเดินมาทางฝั่งพาหุรัตน์นะคะไม่ไกลจากสะพานดำรงสถิตนัทนะคะ ตรงนี้จะเห็นนอกจากถัดจากภาพของคุณอเล็กซ์เฟสเลยนะคะก็จะเป็นป้ายของสะพานหันนะคะแล้วก็ถ้ามาเดินทั่วดู street art ต่างๆแล้วอย่าลืมชมฝาท่อให้ครบนะคะวันนี้หมอตุลพาเที่ยวคลองโอ่งอ่างแล้วนะคะก็หวังว่าทุกท่านน่ะจะมาช่วย ไทยเที่ยวไทยเราช่วยกันในช่วงที่ยากหนักหนาสาหัสในโลกตอนนี้นะคะวันนี้หมอขอลาไปก่อนนะคะคราวหน้าเราพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ดร.ตุลยา Community ค่ะลาไปกับภาพของคุณอเล็กซ์เฟสบลูมิงจาค่ะสวัสดีค่ะ